สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ วันนี้พลอยใสอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมเลยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้นำเจ้ารีโวนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมตัวรถนะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถใหม่ๆ รถสวยๆนะคะ วันนี้นะคะพลอยใสอยู่กับเจ้า Toyota Revo สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เออ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ มุกมุกนะคะเมื่อกี้ โอเค แต่ก่อนที่จะไปดูตัวรถนะคะ จะไปดูรายละเอียดตัวรถ ต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าท่านใดตอนนี้นะคะ ที่กำลังถามหาหรือตามหารถกระบะราคาดีๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ เอารถไปเที่ยวปีใหม่นะคะ ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ หยุดยาวใครยังไม่มีรถขับกลับบ้านขับกลับต่างจังหวัดนะคะ ต้องรีบเลยนะคะ ตอนนี้ คันนี้เป็นตัว Prerunner นะคะ ให้ดูในส่วนของรอบๆตัวรถก่อนเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่จะออกรถตอนนี้นะคะพลอยใสมีโปรโมชั่นให้นะคะ นั่นก็คือออกรถวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันไปเลย และสำหรับลูกค้าที่ ปรึกษากันเข้ามานะคะ ว่าอาชีพอะไรออกได้บ้างนะคะ ก็หลักๆเลยนะคะ พนักงานบริษัท พนักงานเงินเดือน รัฐวิสาหกิจ ข้าราชการต่างๆ ธุรกิจส่วนตัวค้าขายนะคะ หรือแม้กระทั่งไรเดอร์ไลน์แมนที่เราเปิดรับอยู่ตอนนี้นะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีเอกสารรายได้ชัดเจน แสดงรายได้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลย ยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเจ้ารีโวคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ เริ่มที่ไฟหน้าเลยแล้วกันนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ในส่วนของโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย ส่วนไฟเลี้ยวเป็นไฟหลอดไส้อยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยแตกงานเลยนะคะ กระจังหน้าสีเงินนะคะ กระจังหน้าโครเมียม ตรงกลางเป็นสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ในส่วนของตัวไฟอีกด้านหนึ่งนะคะ โปรเจคเตอร์คู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นกันในส่วนของฝั่งนี้นะคะ มีไฟ Daytime มาให้เรียบร้อยเลย ต่อมา ไฟตัดหมอกหนึ่งคู่หน้ามีมาให้เลยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกตัดด้วยเส้นโครเมียมด้วย หลอดไฟก็ยังใสๆกิ๊กๆอยู่เลยนะคะ รังผึ้งสีดำนะคะ หมายเลขทะเบียน หกกไก่ชชิง ห้าสามห้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร ลูกค้าจะได้เป็นป้ายนี้ไปเลยนะคะสำหรับป้ายทะเบียนเนาะ ฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยแตกงานไม่มีรอยขีดข่วน ชุดกันชนแนบสนิทไม่มีการผ่านการจมหนักชนนะจมหนัก ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่เคยอุบัติประสบอุบัติเหตุไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ รถเป็นรถเดิมๆไมล์ก็เป็นไมล์แท้เดิมนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพลอยใสการันตีให้ มาต่อกันด้วยล้อกันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยเดิมๆเลยนะคะ ของแท้จากศูนย์ตรงรุ่นนะคะของ Toyota คันนี้นะคะมาพร้อมกับยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ยางยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ ใช้ได้อีกยาวๆ ภายในซุ้มล้อนะคะ ชุดเอ่อชุดเอ่อโคอ่าตัวตัวโช้คนะคะ ก็เป็นโช้คเดิมๆ ปีกนกต่างๆเดิมทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้ออะไหล่ก็ยังอยู่ครบ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ มีบันไดมาให้ด้วยนะคะ สองฝั่งเลยสีดำนะคะ ไม่ต้องเสียเงินไปต่อเติมกันเพิ่มตัวนี้เป็นตัว Prerunner ด้วยนะคะ เป็นเครื่องเป็นเครื่อง สองจุดแปด ถัดมาด้านบนนะคะ จะมีตัวสัญลักษณ์ Hilux นะคะ ที่เป็นโครเมียมตัวนูนแล้วก็ตัวรุ่น สองจุดแปด นั่นเองนะคะ ต่อมาที่กระจกข้างนะคะ กระจกข้างเป็นโครเมียมปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในส่วนของตัวกระจกเรียบร้อย ไฟเลี้ยวนะคะ ก็เป็นไฟเลี้ยวเดิมๆนะคะ กระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะ โตโยต้าโลโก้ยังอยู่นะ ในส่วนของตรงขอบขอบกระจกนะคะ ตัวขอบกระจกตรงนี้จะตัดด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ยาวไปถึงประตูหลังเลย ที่จับประตูนะคะ เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ มีปุ่มสำหรับกดล็อกด้วย ด้านข้างประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างก็ไม่มีรอยบุ๋มรอยขนแมวใดๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ภายในกระบะข้างหลังนะคะ สีดำนะคะ ชุดกันกระแทกนะคะ มีมาให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็สะอาดใหม่นะคะ บรรจุของได้เยอะเช่นกันนะคะ ถัดมาด้านท้ายนะคะ จะมีตัวสติกเกอร์นะคะ ที่เขียนว่า Prerunner นะคะ สติกเกอร์ไม่มีลอกไม่มีขาดนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะคะ คันนี้ไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอยนะคะ เป็นไฟหลอดไส้นะคะ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ที่ลอกออกไม่หมดนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะเก็บงานเก็บรายละเอียดทำสปาให้ลูกค้าก่อนส่งมอบรถทุกคันนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวรุ่นนะคะ ตัวสัญลักษณ์ไฮลักซ์แล้วก็ตัวรุ่นตัว G ต่อมาในส่วนของที่เปิดนะคะ ลูกค้าจะเป็นโครเมียม แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์กล้องถอยมาให้หนึ่งจุดตรงนี้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบน คันนี้มีบันไดหลังมาให้เพียบพร้อมเลยนะคะ ตัดด้วยกันชนที่เป็นโครเมียมอยู่ด้านข้างด้านล่างเลยแบบนี้นะคะ รูปทรงสวยงามนะคะคันนี้ เราไปดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ เปิดออกมานะคะ ภายในตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาล อ่า จะออกน้ำตาลที่ไปทางนูดนะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะน็อตอะไหล่เดิมๆ ชุดเม็ดอาร์คเรียงสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ตรงประตูนะคะ จะมีที่เก็บสัมภาระหรือสามารถวางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะคะ ลำโพงจะอยู่ด้านล่างเลย ที่พักแขนเป็นเบาะหนังสีนูดนะคะแผงสวิตช์ควบคุมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถล็อกตัวรถล็อกกระจกได้ตรงนี้เลย และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ สามารถปรับกระจกข้างซ้ายขวาแบบอัตโนมัติได้อีกด้วย รวมถึงปรับระดับไฟนะคะ แบบออโต้ทั้งหมดเลย ภายในนะคะ มาพร้อมกับปุ่มปุ่ม Engine Start นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเวลาดับเครื่องยนต์หรือสตาร์ทเครื่องนะคะ ก็สามารถ control ที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจเนาะ พวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยสามารถปรับโหมดเปลี่ยนโหมดนะคะ สั่งการได้จากพวงมาลัยได้หมดเลยนะคะ มีแอร์แบ็กหนึ่งจุดอยู่ตรงด้านหน้าเลยนะคะ ตรงตัวพวงมาลัย หน้าจอแสดงผลนะคะ ก็ชัดเจนนะคะ สะอาดใหม่ คอนโซลด้านบนนะคะ เรียบๆ สบายๆ ง่ายๆเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย ตัวแอร์นะคะ จะอยู่ตรงกลางนะคะ ลงมานะคะ จะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี แบบทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาอีกนะคะ จะมีที่ใส่แก้วน้ำวางแก้วน้ำได้ถึง สอง ใบเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดและปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนนี้ ภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีนูดละกันนะคะ สีนูดไม่มีขาดไม่มียับไม่มีเยินเลยนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ในส่วนของเบาะด้านข้างคนขับนะคะ ก็เรียบๆเลยนะคะ ไม่มีขาดไม่มียับเลยนะคะ ในส่วนนี้ด้านบนนะคะ จะมีตัวไฟนะคะ และกล่องที่เก็บแว่นนะคะ มาให้ด้วย มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่ากว้างมากๆ ลูกค้าขาภายในนะคะ ด้านหลังที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกเนี่ยเป็นระบบออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ เบาะหนังเช่นกันนะคะ ไม่มีขาดไม่มียับไม่มีเยินเลยนะคะ มีสายเข็มขัดนิรภัยให้พร้อมเลยนะคะ มีตัวแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะคะ มีที่แขวนอเนกประสงค์นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดออกมาแบบนี้ได้เลย เวลาเราไม่ใช้เราก็เก็บไปนะคะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้าที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สามารถดึงตัวนี้ลงมานะคะ เป็นเบาะนะคะ เวลาเราเอาอะไรขึ้นมาทานบนรถนะคะ ไม่หกเลอะเทอะนะคะ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะถือว่าสะดวกสบายครบครันเลยนะคะ กว้างๆสไตล์กว้างๆเลยนะคะ นั่งกันสบายๆเลยสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ชอบรถกระบะนะคะ สไตล์นี้ก็ต้องเป็นตัว Prerunner คันนี้เลยนะคะ ภายนอกสีบรอนซ์เงินภายในสีดำตัดนุชสวยจริงๆนะคะ ลูกค้าราคาไม่แพงอีกต่างหากนะคะสำหรับราคาค่าตัวนะคะ เจ้า Revo คันนี้อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สอบถามกับกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรมาติดต่อหาพลอยใสได้ที่เบอร์ด้านล่างที่จะทิ้งไว้ให้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีรถมากมายมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะ และรถของเรานะคะจะเป็นรถที่คัดเกรดทุกคันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงในคุณภาพของตัวรถนะคะ ราคาดีคุณภาพก็ดีเช่นกันนะคะ คุณภาพดีเกินราคาพลอยใสการันตีให้เลยว่าออกไปแล้วจะไม่มีปัญหาตามมาทีหลังแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถของเราเป็นรถคัดเกรดจริงๆนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์เดิมๆก็ไมล์ก็ไมล์เดิมๆนะคะ ไม่มีการกอไมล์นะคะ เป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สำหรับคันนี้นะคะ ใครถูกใจนะคะ ก็โทรเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ